สวัสดีจ้าพี่น้อง มาแล้วจ้ามาแล้วนี่นี่ เริ่มยุบมันยุบแล้วเนาะจ้าเนาะมันเหี่ยวลงแล้วเดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์ จะพาพี่น้องมาคั้นส้มผักเสี้ยนพี่น้องจ้านี่จ้าสาวเมื่อกี้สาวกาฬสินธุ์ก็ได้เอาเกลือเนาะจ้าโรยลงไปแล้วจ้านี่จ้า นี่เนาะ นี่จ้าเดี๋ยวเสียวใส่อีกนิดนึงพี่น้องจ้าสาวกาฬสินธุ์ใส่เป็นเกลืออัน นี่จ้าเม็ดใหญ่ๆนะพี่น้องเนาะนี่ นี่จ้าก็ใส่หลายเติบจ้าเพราะว่าพอเราคั้นแล้วเราก็ต้องเอาไปล้างคือเก่าจ้าพี่น้องจ้ามาจังกับมันปรุงนะจ้าเนาะมาจ้ามาซอยสาวสาวกาฬสินธุ์คั้นส้มผักพี่น้อง อยู่เมืองนอกอยากกินหยังเราก็ต้องเฮ็ดเอาเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่สามารถซื้อได้ทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะมันบ่มี มันจะคั้นไปพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์ก็สิขอตัวคั้นไปเรื่อยๆกันเด้อพี่น้องเด้อบัดยามมันคั้นแล้วแล้วเดี๋ยววัน สาวกาฬสินธุ์จะมาให้พี่น้องเบิ่งเทื่อจ้าว่าเฮาจะไปเฮ็ดอีหยังต่อพี่น้องจ้าเดี๋ยวจะกลับมาพอแล้วล่ะแค่นี้ล่ะสาวกาฬสินธุ์ว่าน่าสิได้แล้วจ้านี่เนาะ เดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์ขอตัวเอาไปล้างก่อนเด้อพี่น้องจ้าเดี๋ยวจังกลับมาเบิ่งตอนที่สาวกาฬสินธุ์มาใส่เครื่องเนาะจ้าเนาะว่าใส่อีหยังแน่พี่น้องนี่จ้า เดี๋ยวขอไปล้างก่อนเด้อจ้านี่ก็สิได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ล้างจนสะอาดพี่น้องล้างจนน้ำมันเปลี่ยนเป็นเป็นสีสีขาวไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้า บัดนี้เฮาก็สิมาทำการปรุงเด้อพี่น้องบัดนี้ แต่ว่ารอบนี้สาวกาฬสินธุ์สิใส่เป็นเกลืออัน เกลือป่นเม็ดเล็กเด้อพี่น้องเด้อนี่เกลือป่นนี่จ้าน้อยๆนี่จ้าตอนคั้นใส่เม็ดใหญ่จ้าแต่ว่าตอนนี้จะใส่เป็นอันเม็ดน้อยนี่พี่น้องนี่จ้า นี่แหละประมาณนี้แหละพี่น้องจ้า แอบใส่ผงนัวนิดนึงพี่น้องจ้า นี่ ผู้บ่ใส่ก็บ่รู้ว่าเขาเจ้าใส่หรือเปล่านะพี่น้องปกติเนาะแต่สาวกาฬสินธุ์ขอแอบใส่นิดนึงเด้อพี่น้องเด้อ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย บางคนบ่ใส่แต่มาเขาพี่น้องนี่จ้า หลังจากนั้นจ้า ก็สิเอาข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียวใส่ใส่น้ำเนาะจ้าเนาะ นี่จ้า นี่เขาสิเอาข้าวเหนียวใส่น้ำประมาณนึงเนาะนี่อันนี้สาวกาฬสินธุ์บีแล้วพี่น้องนี่ นี่จ้าเห็นบ่เนาะนี่เด้อจ้าเด้อ นี่จ้าเขาก็สิเอาใส่ประมาณนี้ล่ะ แล้วก็สิคั่นไปอีกไปนี่พี่น้องคั่นให้เพิ่นเข้ากันจังซี่ล่ะ แต่ว่าอันบ่รู้ว่าทางอื่นเขาเจ้าใส่ข้าวข้าวลงไปหรือเปล่าเด้อพี่น้องเด้อแต่บ้านสาวกาฬสินธุ์เขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้เนาะก็สูตรของบ้านไผบ้านมันเด้อพี่น้อง อันนี้ยายก็ยายของสาวกาฬสินธุ์เวลาเพิ่นคั่นเพิ่นก็เฮ็ดจังซี่เนาะพี่น้องเนาะสาวกาฬสินธุ์ก็จำมาจ้า มาจ้า มาลงมือคั่นต่อพี่น้องจ้า พอเราคั้นได้ตรงนี้แล้วนี่เราก็ต้องไปรอเอาอันใส่อันน้ำอัน น้ำซาวข้าว หรือว่าน้ำข้าวมามันคือกันบ่เนาะ เอาละจ้ะพี่น้องตอนนี้เนาะจ้ะกลับมาถึงขั้นตอนสุดท้ายของเราแล้วเนาะนั่นก็คือการใส่น้ำอ่า ข้าวมาหรือว่าน้ำซาวข้าวก็บ่รู้พี่น้องนี่จ้ะเดี๋ยวเราสิเอามาใส่กันเลยเนาะจ้ะเนาะ เพื่อเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วจ้ะ ก็นี่ล่ะจ้ะใส่ให้ท่วมผักนี่ล่ะเนาะ นี่จ้ะ นี่เราก็สิกดกดเพิ่นลงนี่จ้ะ นี่ล่ะก็สิประมาณนี้ก็ถือว่า เสร็จขั้นตอนพี่น้องจ้านี่จ้ะกดลงจักหน่อยเนาะ นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่แค่นี้ก็แล้วแล้วพี่น้องจ้าส้มผักเสี้ยนเฮาเนาะจ้าเป็นจั่งใดพี่น้อง หน้าตาส้มผักเสี้ยน เดี๋ยวเราจั่งกลับมาเบิ่งอีกเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าสาวกาฬสินธุ์สิเอามาให้พี่น้องได้ชิมนำกันเด้อพี่น้องเด้อนี่จ้า นี่ก็แค่อันมาเบิ่งวิธีเฮ็ดซื่อๆพี่น้องจ้านี่จ้า ส้มผักเสี้ยนเนาะจ้าเนาะจ้ามาพ้อกันใหม่มื้อหน้าพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้สาวกาฬสินธุ์ก็สิขอตัวลาพี่น้องเพียงแค่นี้เด้อ จ้ามาพ้อกันใหม่มื้อหน้าจ้า อย่าลืมกดติดตามให้สาวกาฬสินธุ์ด้วยจ้าพี่น้องจ้ากดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวกาฬสินธุ์จ้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า